โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP ธนพัฒน์นะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight เหมือนเดิมนะทุกคน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะทุกคน โอเค ผ่านมาแบบว่าโคตรเร็วเลยนะ <coughs> อี พี ที่สี่แล้วนะครับ เอาปรับตังค์ขึ้นมาหน่อย ทุกคนจะได้เสียง เออ ได้ยินเสียงเกมนะ ก่อนอื่นเลยผมขอดู perk ของตัวเองก่อน ว่ามัน โอ้ย ไอเทมเราหมดนะ มันของผมไม่ค่อยมีอะไรเล่นอ่ะ มัน ยาก็ดีนะ แต่ปกติก็วิ่งไม่ค่อยหลุดอยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไม แต่ก็เผื่อเพื่อนมาช่วยไง เราวิ่งไปคนละทางเรา แต่ปกติเพื่อนก็ช่วยอยู่แล้วแหละ อันนี้ก็ดีนะ อันนี้แบบ คนที่เล่นอยู่แล้วก็จะรู้ไงว่าเอาไว้ทำอะไร แต่โหหมดแล้วอ่ะอันเนี้ย แบบเกิด เกิดไกลจากฆาตกรอ่ะ เอานี้ไปแล้วกันจะได้เยอะๆ จะได้มีเยอะๆ จะได้ <coughs> อ่ะ ไป เริ่ม เล่นเป็นเซอร์นี่แหละทุกคน ไปเจอกันในเกมกันเลยครับ มาแล้ว เราวาร์ปเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผม <coughs> ขอเปิดก่อนเลย มีอะไรดีปะ เจอ เจอเครื่องแล้วหนึ่งเครื่อง ไม่โดนล็อกด้วย อุ๊ย อันนี้ของดีดิ เอาดีรออะไรอะเพื่อนโดนไล่อยู่นะตอนนี้ อุ๊ย เหมือนมันจะมาทางผมวะ เสียงอะไรอะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว คานิกิ เห็น เห็น เห็นแค่แบบว่าแดงๆอ่ะ น่าจะใช่นะ ยังไม่มั่นใจ แต่ผมเดาว่าน่าจะใช่ มาเร็วเพื่อนมาช่วยกันทำ จะได้เสร็จ เพื่อนโดนต้นไม้ อ้าว เฮ้ย โอเค ไปช่วยเพื่อน ระแวงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ปั่นต่อไป ปั่นไปเรื่อยๆ เพื่อนล้มอีกแล้ว อยู่โน่น โอเค เขาไม่มายุ่งกับเราแน่นอน เสร็จแล้วนะหนึ่งเครื่อง เพื่อนโดนแขวนครับ อุ๊ย เจออีกหนึ่งเครื่องแล้วนะครับ คานิกิจริงๆด้วย อุ๊ย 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 ผมต้องไปช่วยเพื่อนว่ะ อุ๊ย มัน เฮ้ย ใครมายืนอะไรอะ อ๋อ ไอ้พวกนี้เป็นแค่หุ่น หุ่น หุ่น หุ่นในฉาก เร็วๆ วิ่ง วิ่ง ขอเร็วๆเลย เฮ้ย วิ่งมาหามันเฉยเลย เฮ้ย เก่งจังเลยอ่ะ หลุด โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนต้องมาช่วยเราแน่นอน ผมรู้ว่าเพื่อนไม่ทิ้งผม ตอนนี้ผมไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอให้เพื่อนแบบว่า อันนี้ละ เพราะผมมีกล่อง มันมันอยู่ใกล้ๆอ่ะ เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวผมจะวิ่งฉีกออกไปทางโน้นนะ Thank you ครับ เฮ้ยมาแล้ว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  เฮ้ย มาจริงมาจริง <laughs> เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโดดไม่ได้ เฮ้ยโดดไม่ได้ เฮ้ยโดดไม่ได้ไอ้เหี้ยกูโดดไม่ได้อ่ะ โอ้โห โอ้โหโดนตรงเนินด้วย มันรู้ได้ไงวะว่าผมอยู่เนี่ย อืมทิมคอไปหนึ่งที ฆาตกรยังโหดอ่ะ ปั๊มกันไปก่อนเดี๋ยวยื้อตรงนี้ไว้ โอเคเพื่อนกำลังมานะ อยากจะแบบเล่นโชว์เทพสักหน่อยเล่นแบบว่าช่วยเพื่อนอะไรอย่างงี้แต่ตัวเองโดนเฉยเลยแล้วเพื่อนไม่มาสักทีอ่ะ เพื่อนทำอะไรเนี่ย เพื่อนมาเลยมา เรียบร้อย จนจนผมตายอ่ะ มันนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะจนผมตายอ่ะ ไม่เป็นไรกดใหม่นะทุกคนไม่ซีไม่ซี โอ้ย แบบ อะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยววาร์ปไปเจอกันในเกมที่สองเลยนะครับผมไป มาเริ่ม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  ด่านจตุรัสพินาศ อุ้ย ของดีของดีของดี ขอแบบเงียบๆอย่างนี้ตลอดนะ แต่มันชอบภาพอะ ฉากแม่งสวยจัด ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ผมเดานะฆาตกรเกมนี้แม่ง เฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่คาเนกิละ มันเปลี่ยนไป ผมจำผมไม่รู้ชื่ออะ แต่ไอตัวนี้ผมเคยเจอละ เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง ไปกันต่อ เดินหาเรื่อยๆ เจอแล้วอีกหนึ่งเครื่องนะครับ แอบมุมด้วย แอบมุมด้วย เสร็จแล้วอีกหนึ่งเครื่องเหลือสามเครื่อง ถ้าเสร็จเครื่องนี้ก็เหลืออีกสองโอเค อุ๊ยเสียงหัวใจอยู่ใกล้ อยู่ตรงไหนเอ่ย เร็ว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 ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว อีกแค่นิดเดียว โอ้โดนล็อก ไม่เป็นไร อุ๊ยมันอยู่โน่นมันอยู่โน่นโอเคเรารอได้แค่สามสิบวิเอง รอก่อนนะเพื่อน โอ้ยถ้าเสร็จเครื่องนี้ก็เหลือหนึ่งแล้วเด็โอเค เอาเพื่อนไม่ช่วยผมทำอ่ะ โอเค เสร็จอีกเครื่องนึงละ เดี๋ยวเราตาม ผมเริ่มโดนแล้วว่ะ ไอตัวหลอนอะ ใช่ปะ เฮ้ย ทำไมได้ยินสตาร์วะ อุ้ย ใส่เครื่องนี้ก็หวานเจี๊ยบแล้วดิ ทำไมฆาตกรไม่ไล่เลยวะเนี่ย ไม่มีใครโดนไล่เลยนะ มาละ มันมาแล้ว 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 เดี๋ยวเกมหน้าเราไปเป็นฆาตกรบ้างดีกว่า รู้สึกว่ามันจบเร็วอยู่นะเนี่ย เกมเนี้ย เกมที่แล้วก็จบเร็วนะ เดี๋ยว อีกเกมนึง เดี๋ยวเล่นอีกเกมนึง เอาคาเนกิไปไล่ฟาดดีกว่า อ่ะ ออกเลยก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลา ยังไงก็รอดมันหมดอยู่แล้ว เพราะว่าฆาตกรแม่งมันไม่ไล่อะ มากันแล้วนะจ๊ะ มาแล้วจ้า ไป ไปดูเครื่องข้างในก่อนเลย ด่านนี้ผมเริ่มจับทางได้ละ เหมือนจะจับทางอะ แต่ก็ได้แค่เหมือนอะ อ้าว สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ๊ย กระตุกนิดหน่อย อย่าจุก อย่าจุกหลาย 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 เดี๋ยวมันจะโดนแบบนี้ ฮะ อ๋อ อยู่นี่ มันอยู่นู่นนะ แต่เราแขวนมันไว้นี่แหละ เราแขวนแล้วเราไปเลย เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ใกล้กว่า ทำไรจ้า ทำไรจ้า เอาหายเลย แหม มาเจอตัวนี้แทน ไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่นี่ อีกา thank you เด้อ โอ้ย แสบจ้า เมื่อกี้เห็นวิ่งไปทางนี้ อยู่โน่นไง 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 ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว อ๋อ อยู่ข้างล่างเหรอ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ <laughs> เดินมาให้ตีเฉยเลย คืออะไรเนี่ย มันมองยากว่ะ น่าจะขึ้นมาข้างบนนะ เหลือสามเครื่อง เสียงอยู่ใกล้ๆ หลบอยู่นี่นี่เอง โอ้โห ผมไม่เห็นว่ะ พังไป จะได้จบจบ ตัวจุกเนี่ย ผมโคตรเบื่อ อยู่ไหนอะ เก่งนะ เก่งเหรอ หืม เก่งเหรอ จุกไง มาจุกดิ จุกเร็ว เร็วเร็ว จะแขวนแล้วนะ ขออนุญาตละกัน โอ้ มันยากนะ ขอจิ้มหน่อย เอาแล้ว เอาแล้ว บ้าคลั่ง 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 โอ้ ตกใจหมด โดดใช่ไหม มันไปไหนแล้ววะ เอาไอตัวจุกนี่หว่า ทำไร รอบที่แล้วยังไม่เข็ดใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะสั่งสอนให้ อีกทีหนึ่งให้มันจ่อ ให้มันจ่อ เพื่อนเพื่อนไม่รักแล้วเหรอ มาละ เพื่อนมันมาละ อันนี้ อันนี้เพื่อนหรือแฟนเนี่ย เป็นคนดีเหรอ เป็นคนดีใช่ไหม เป็นคนดีใช่ไหม ไม่ได้หลายตัวก็เอามึงตัวเดียวก็ได้ กูเอามึงตัวเดียวก็ได้ ไม่เป็นไร มา มาช่วยเพื่อนเร็ว หืม เป็นอะไร เห็นเพื่อนไง เห็นเพื่อนสำคัญว่างั้น เห็นเพื่อนสำคัญเหรอว่างั้นอ่ะ ขอดื่มเลือดหน่อยจ้า ขอดื่มเลือดหน่อยจ้า ออกไปสิ ออกไป ออกไปเลย ออกปะล่ะฮะ จะออกปะล่ะ อ่า มาช่วยคนนี้ออกไป แล้วคนนี้ก็เสียบต่อเลยนะจ๊ะ มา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  มาต่อเลยคนเนี้ย เหลือคนหนึ่งคนนี้ ผมจะต้องเอามันไปด้วย ผมต้องเอามันไปด้วย มันต้องอยู่นี่แหละ มันจะไปไหน มันวางยังไงวะ มันวางยังไงอะทุกคน โอ้ จบเลยอะ ตายไป อย่างน้อยก็ได้สอง ก็ยังดีกว่ารอบๆที่ผ่านมานะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้มันก็จะจบเพียงเท่านี้แหละ สนุกกันไหมครับ มันก็จะดูแบบไม่ได้เก่งมากนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำเกม Dead by Daylight ด้วยนะครับผม ถึงมันจะขัดตาหลายๆคนก็แต่ผมก็อยากเล่นอ่ะ ผมก็จะทำ โอเคปะ <laughs> โอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม